ครับสวัสดียามเช้าครับพี่ๆผมเจิ้งท่าอีเกิ้งเนาะ ภารกิจยามเช้าครับส่งหลานส่งหลานอีหลาน เฮ้ยกินหยัง
I wonder
ที่ปากโกมาให้สี่สิบบาทโซโล่โซโล่ผู้เดียวเท่าไหร่แล้วมึง
ไอ้เนมเนมเคยดันตัวเองจนตกน้ำมาแล้วก็เก้าแล้วก็กดกด
สามตอนแล้วอันนี้อันนี้หลานครับเหรียญเหรียญบ่แม่นหลานเหรียญ
skill ไอ้แซดของหมัดแล้วเนี่ยมันดันตรงตกทะเล
นี่แหละชื่อเพิ่นชื่อว่าจังไดวะนันทวัฒน์พุ่นเนี่ยนันทวัฒน์นวลภักดีไม่ชื่อเพิ่น
แล้วมันก็กลายเป็นเจ้าเลยตัว
อันนี้หลานเนาะครับหลานมาอยู่นำ อยู่กับแม่ผมพุ่นล่ะ
เกิดอีกตัว
นอนกับยายนอนกับไอ้ลูกสาวผม
เกิดเกิดอีกตัว
น้ำสอนกระแลนมาอย่างมาเอาโทรศัพท์ครับมาเอาโทรศัพท์นี่เนาะเครื่องเครื่องที่ว่าผมไว้ใส่ไว้ใส่เป็นเครื่องสำรองอีกเครื่องนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเก้าเจ้าเจ้าถึงกว่าตัวเมื่อกี้แต่ทำไมได้กินไม่ถอย
บักลอยใหญ่อยู่ใส่เดี๋ยวไปหาบักลอยใหญ่บักลอยใหญ่ลูกชายผม <laughs> นี่ครับบักลอยใหญ่ เอ๊ะลอยใหญ่เฮ็ดหยังลูกเฮ้ยบักลอยใหญ่เอ้ย <laughs> น้ำเช้า น้ำเช้าคุณแม่ผมสิมาตรวจสอบความเรียบร้อย <laughs> มันอยู่กันจังไดวะ โอ้เราก็สิมา
เอ้ยเอ้ยเลื่อนเลื่อน
มานี่ครับมาเฮ็ดมาถูให้เนาะผมก็เฮ็ดอยู่ว่ามาผมบ่เฮ็ดแต่เฮ็ดบ่สะอาดคือจังเพิ่นเฮ็ดอะเนาะอืม เอามีภาพย่างเบิ่งอีหน้าแมวผมแป๊บนึง มันตื่นไปบ่ อีนั่นตื่นสวยนะครับอีเพิ่นเป็นสาวแล้ว สายแล้วเดี๋ยวไปเบิ่งมันก็ข้าว นี่พี่เอ้อ เดี๋ยวสายๆครับมื้อนี้ผมว่าสิไปหาพระอาจารย์นี่เนาะ ไปเบิ่งพระที่ว่าเพิ่นเฮ็ดอะ พระที่ว่าเพิ่นเฮ็ดไอ้ใบอะครับได้กี่องค์แล้วผมบ่ได้ไปโดนเลยเด้ตั้งแต่ลูกผมรถรถชนกันผมก็บ่ค่อยได้ไปเลยไปผ่านแบบน้ำมนต์ก็บ่ได้ไปจักเทื่อ ไปที่พาไปพาพี่ๆไป ไปเบิ่งเนาะไปเบิ่งพระไปเบิ่งพระเมียนใส่ล่ะขอขอไว้อยู่ น้องหญิงขอผมไว้ ผมก็สิเผื่อไว้มีไผอีกล่ะน่าจะเพิ่นอยู่จักสามองค์นี่แหละครับ ไปเบิ่งอีอั่นผู้ดีใหญ่คนหูผู้ดีใหญ่ตื่นไป เพราะว่าหลานหลานผมน้อยๆเมื่อกี้นี่มันก็มันนอนกับลูกสาวผมอะเนาะ ตื่นแล้วมั้ง ฮัลโหล อ๋อไปไสวะ ป้า เอาบ่อยู่เห็นแต่ที่นอนมันไปไสเนาะแต่ว่าเสียผ้าเขารีดแล้ว เด้อ นี่ลูกสาวผมเนาะ จิรพรแสนบุตรเนาะ แล้วชื่อแท้ผมบ่ต้องอยากรู้หรอกเนาะชื่อผมว่าจังใดรู้แต่ว่านามสกุลผมเนาะนี่ นี่ ชื่อแท้ผมมีคนรู้บ่กี่คนหรอกครับ เอาไปไสวะ ป้าเอ้ย เข้าห้องน้ำสิ คือบ่เห็น มันไปใส่น้อยเนาะพี่ๆเดี๋ยวผมลงครับเดี๋ยวผมเจอกันสายๆเนาะพี่ๆผมมาจะมาร้องเพลงนี่ก็ไปมาร้องจักเทื่อ เดี๋ยวเบิ่งของเดี๋ยวเบิ่งของส่วนตัวของอัดเพลงผมกัน มาทำความสะอาดให้ผมไปได้มาด่วนแล้วนะ นี่นี่ของอัดเพลงผม เนาะ ผมมาที่มาอัดเพลงอยู่กับมันเสียงมันกล้องนะครับแล้วไปมาอัด สายกีตาร์กีตาร์ผมไม่มีหรอกมันเปลี่ยน เดี๋ยวนะครับพี่ๆแล้วเจอกันมาจะสายๆครับเดี๋ยวผมที่ออกไป หาพระอาจารย์นะครับเนาะ สวัสดีครับ